โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะแม่อันแล้วก็คน
ใช่ เกินตัว
เออเกินตัว
เกินตัว
ตัวเองมีครบทุกอย่างแล้วนะอันที่จริงแล้วอ่ะมึงจะดิ้นรนมึงจะเออเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืมอยากได้
ทะเยอทะยาน
งับเจอทะยานอยากได้อยากมี
เอออะไรเกินไปอะนะอันที่จริงแล้วว่าถ้าอยู่ในจุดเดิมอะมันก็พร้อมทุกอย่างแล้วนะพูดถึงน่ะครอบครัวก็อบอุ่นอะไรทุกอย่างก็มีพร้อมแล้วนะ
ใช่ สวนยงสวนยางก็มีพงมีพร้อมใช่ไหมล่ะซื้อสวนดงสวนยางเขาก็พร้อมกรีดแล้ว
อ๋อ อืม
ยี่สิบห้าไร่แล้วเดือนละเจ็ดหกเจ็ดหมื่นแล้วทีนี้
อยากได้หลายก็หัน
ใช่มาความความไม่พอไงความโลภมาก
อืมความทะเยอทะยานนะแม่
ความทะเยอทะยานสูง
อืมก็
อยากอัพอยากอัพผีตัวเองขึ้น
อยากอัปเกรดตัวเอง
เออนะครับพี่น้อง
<coughs>
เอฟ ซี เห็นไหม
ใช่มันอยากอัปเกรดตัวเอง
อืมบาปกรรมเวรนะทีนี้เห็นไหมเอาดันเก้าร้อยไลค์บาปกรรมเวรที่ทำกับไอ้หนุ่มคูโบต้าเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างคือการวางแผนแต่ให้กลุ่มหนุ่มคูโบต้าออกจากบ้านเดี๋ยวเงินให้ไปซื้อกินแล้วใครล่ะเป็นคนพูดให้ไปซื้อกินเออเคี่ยวเกินคาดคันคักคักไว้เคี่ยวเลยเนาะ
อ้าวคือได้จังไหนว่า
ขั้นเนาะ
มาไปเบ้าให้ผู้อื่นฟังว่าตัวตุนหลงรักเจ้าของไปขึ้นได้จังไดว่าเขาสิหลงรักเจ้าของเขามาทำด้วยหน้าที่มาทำตามหน้าที่จ้าแล้วเขาก็มีลูกมีเมียแล้วพร้อม
อืม หลงเน่า มันไม่ไลฟ์สด ใช่ อืม
มาว่าว่าตัวตุนในหลงรักเจ้าของอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปลงล่ะ
เบิ่งสภาพเจ้าของเน่
ฮะ
อืมยังสาวสาวซิงซิงอยู่กับพ่อว่าได้อันนี้อุ้ย
อืม ใช่
สกัดทุกคนออกอืม
อืม มีการทุกคนเออคือคอยเว่าเลยนะเพราะเขากับอาม่า
อืม
เอาอันยังก็เอาร่องพื้นน่ะมาท่าท่าหลังตีนอืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แย่งกันได้ปะเนี่ย
เขางามเนอะอุ้ยงามค่ะค่ะแหละ
อืม ใช่
เออ
แล้วมาแย่งกันได้ปะเนี่ย
เอาเพิ่นก็ว่าว่าเขาน่ะมาหลงรักเพิ่นเด้แอบรักเพิ่นโน้
โอ้ เขาว่าน้ำซื่อๆอีห่ามึง
ย <laughs>
อืมนะครับเขาพูดก็เขาว่าว่าเขาเอฟรัก
เขาว่าเอาน้ำดีก็ว่าเขามักโอ้ย
เขามาทำงานได้น่ะนะเขามาทำงาน
<laughs> เขาทำตามหน้าที่ค่ะ
อืม
นี่ละใจใจแตกสั้นเถา
ใช่
เพราะอหยังบ่เคยพ้อสังคมแบบนี้
ใช่
เคยอยู่แต่
เคยแต่สังคมไฮโล อืม ฮะ ไม่มีรถเก๋งก็เอเย็นดังใครเขาบอก ยังกว่า อืม
เอาพี่มีดมันเป็นเรื่องจริงแด
จงเจอน้องได้ที่วงไฮโล
เรื่องนี้มันมันเกิดขึ้นจริงในความคิดนี่มันเกิดขึ้นกับมันอีหลีแดมันว่าว่าอันตัวตุนนี่แอบรักมันหลงรัก่มันจริงๆนะเรื่องนี้น่ะ
<laughs> เนอะ อืมใช่ ใช ใช่
อืม
มันพูดจริง
มันพูดจริงนะ
โลกหลงตัวเอง
อืม
ใช่ มันบอกว่า
คอยก็ได้พากันว่าเอ้ามันคือได้ยังไงวะ
ใช่ มันคิดว่าตัวตุ่นเนี่ยแอบรักมันไม่ใช่ไม่งั้นแม่นอกไส้มันไม่ออกมาพูดหรอก
อืม บัดไปเว่า
อืม
กับผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าตัวตุนน่ะแอบรักเพิ่น
มันหลงรักมัน
อืมบัดนี้ไปบีบบังคับเขาได้บัดนี้อันพอเขาบ่เฮ็ดตามคำสั่งไปฟ้องนายเขาเออ
อืม อืม ใช่ เราก็อยู่ไม่ได้
เขาก็อยู่ยากล่ะบัดนี้เออบีบบังคับให้เขาน่ะมาหามาเว้ามาแล้วนั่นนำเจ้าของน่ะแหม่
อืม อืม
พอเขาไม่มาไม่อะไรก็ไปฟ้องเจ้านายเขาน่ะแหม่ฟ้องกันระดับสูงขึ้นน่ะ
ใช่ ใช่
เออจะอยู่จนอยู่บ่ได้
เราก็ต้องได้หนีใช่ไหม
ต้องง่าย
อืม
อืม
ก็จะไปเอาแบบนั้นเนาะ นี่แหละ มันไม่ธรรมดานะ
ค่ะพิจารณาการ
อืม
<laughs> มือมันมือมันขึ้นร้อยแปดสิบองศานั่นบ่
อืม <laughs>
<laughs> แต่ก็บ่มีไผเห็นหยังมันได้ในพิจารณาการ
ใช่
อืมไปอาละวาดไล่สดปานนั้นมันก็ยังเห็นหยังมันบ่ได้คือเก่า
ผมโทรคุยกับเขาแล้วคุยคุยกับผู้ใหญ่แล้ว อืม
แม่นบ่พี่พนิดาพระพระนิเด ข่อยบ่ถือทาสนางตั้งแต่
อืม อืม
<laughs> ไปออกรายการแล้วเออ
เนี่ย เน่นบอกหืม
คุณ คุณหนุมานบอกว่าเราพิมพ์
อืม
ช่อจอนั้นคือบ่อ่าน <laughs> ช่องน้อยบ่
อืม วันแหละพี่ แล้วก็มา เสาสี่ห้าทั้งโรงพักบอก
<laughs>
โอ้ยตาย นะครับ
คือจังมาตั้งคำถามมาแล้วโรงพักนี้รับใช้ใครกันแน่ฮันเดสนะเออคือมันเมื่อก่อนมันมี
นี่แหละ
เมื่อก่อนมันมีนายใหญ่เขาสั่งไว้ให้ดูแลไงเออให้ดูแลมันไงอืม
อืม ใช่ ดูแลเขาด้วยนะฝากด้วยนะ
อืม
อืม แล้วก็ตีงตายเลยเนาะ
จักดูแลบ่ดูแลละจนมีคนอันคนมาเฝ้า
ไม่เฝ้า อืม ใช่
เขาบ่ได้มาเฝ้าอันนั้นเด้อเขาบ่ได้มาเฝ้าอันจำเลยเด้อ
มา
<laughs> มาเฝ้าโจทย์เอาคิดเบิ่งดีๆ
มาเฝ้า มาเฝ้าจนคดีจุดนั่นเนาะจนชั้นต้นจบเนี่ย
อืม
อืมกันในเมื่อ
บัดใดสิเศร้ากินตามเลย มันน่ารำคาญนี่นี่นะนะเอฟซี
อืม
อืมเว้าก็เว้าไป
มันเป็นแบบนั้น
อืม
มันไปหนาได้กินบักกันนี่
<laughs>
<laughs> ฮะ เออหรือว่าเขามักกันดีๆอยู่บ่จักมักเงินแล้วครับ มักเงินจักวุ อืมเราก็ไม่รู้เหรอเนาะ อืมอยากคำคอนเทนต์มากใช่ไหม อืมอะไรเนี่ย อืม ใช้คำแทนตัวน้องอย่างนั้นอย่างนี้อืมไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลย บอก โอ้ตัวน้องอย่างนั้นอย่างนี้
ขอยาวไปเลย
อืมตายแล้วชีวิตทีนี้
มื้อนี้ได้ไล่เดียวนี่แหละ
นะครับ นี่นะคะน้ำไม่ไหลทำไงดีงับ <laughs> อืมน้ำไม่ไหลทำไงดีงับ
<laughs>
ยากก็ยิกวะนี่
ลูกผัว ลูกผัวไม่ต้องกินหรอกเออกูไม่ทำกับข้าวให้ลูกให้ผัวกินนะคะเออ
อืมไม่ค่ะอืม
ไปหากับคงกับข้าวนู้นให้ตุนๆนะคะอืม
ใช่ อืม จะหาเขาหน้ามากินเมื่อไหร่ไม่ซักเกลือซักผ้าเขา
อืม
อืม หนาวครับพี่หนาวอยู่ นี่เข้ามาเนี่ย ให้สองหมื่นเก้าสี่บตั้มบราโกตายซะ
<laughs> ตามนี้ว่ามันนั่นมันหลาย
อืม
อืม
อ๋อทำไมเจ้าเนี่ยเจ้าบ่มักก็ให้เขาเชิงว่าพิมิตรค่ะ เออให้เขาเชิงมาเจ้าบ่มักเอา
สองหมื่น
อืม